ความเดิมตอนที่แล้วทางเราได้พาท่านผู้ชมไปดูไร่ทุเรียนที่ใช้ระบบน้ำครบวงจรอินฟินิตี้
หัวใจหลักของระบบน้ำ Infinity เนี่ยนะครับ หลักการคือต้องออกแบบ เริ่มแรกก็คือเรามีการวัดผ่านแอปพลิเคชัน เก็บข้อมูลประมาณนี้ควรจะให้น้ำ
ว้าว
อันนี้ก็เป็น air valve ไล่ลมเพื่อให้น้ำไปเต็มท่อ
ผมสงสัยอย่างเดียวทำไมมาผมไม่เห็นคนงานเลยอะ
ครับมันก็เป็นระบบที่ว่าการให้น้ำที่เราสะดวกสบายขึ้นแล้วก็เอาลูกน้องไปทำงานตัวอื่นแทน
อ๋อเมตรเราทำได้ตรงนี้เราก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ให้น้ำแบบสม่ำเสมออ๋อ
เป็นหัวใจน้ำฟินแปดชดเชยแรงดันเนี่ยนะครับพี่
นี่นี่แล้วสปริงเกอร์
ใช่ครับ จากเฮียเคยใช้น้ำต่อต้นเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร ตอนนี้เหลือใช้น้ำอยู่ประมาณ หกร้อย ลิตร ประหยัดน้ำลงมาครึ่งหนึ่งต่อต้นเนี่ยครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเท่าไหร่
แปลงนี้มีความสูงแตกต่างกันอยู่ประมาณสัก ห้า เมตร อันนี้ก็เป็นชุดเครื่องกรองใช้ท่อ พี อี
ครับ
แปด นิ้ว
อืม
นะครับ แล้วก็มีเครื่องกรองอยู่ทั้งหมดอยู่ แปด ตัว
อ่า
ครับผมก็เป็นใช้ปั๊มน้ำเครื่องยนต์
อ่าฮะ
ก็มีเครื่องยนต์แล้วก็มีปั๊มแล้วก็ท่อดูดก็แปดนิ้วก็ดูดไปที่บ่อเป็นท่อ
อืม
พี อี เหมือนกัน
อืม
เอช ดี พี อี เหมือนกัน
อืม
ก็เปิดน้ำหนึ่งชั่วโมงก็ใช้น้ำมันแค่แปดลิตร
ครับ
ก็แค่สองร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับสองร้อยสี่สิบบาทเอง
สอง โอ้โห
แล้วก็ใช้คนคนเดียวชั่วโมงเดียวเสร็จ
อืมนี่ครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยแปดตัวเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับ ครับ อ่ะอันนี้เป็นเครื่องกรองป้องกันหัวใจน้ำอุดตัน
อ่าแล้วอย่างที่ที่อ่าไร่ที่เรามาเมื่อกี้ใช้กี่ตัว
ครับ อันนั้นใช้สี่ตัว
สี่ตัว
อ่าครับ
ในกี่ไร่
อันนั้นมีทั้งหมดอยู่สิบห้าไร่
สิบห้าไร่แต่นี้คือเจ็ดสิบไร่เราใช้แปดตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดยอดเลยครับผมนี่คือการวางระบบน้ำแบบ Infinity ที่แบบ เขาเรียกว่าทันสมัยที่สุดนะแล้วก็มีแอปพลิเคชัน
ครับ
นะให้ดูกันที่บ้านไม่ต้องมาที่นี่เลยเพียงปล่อยนะลูกน้องมาแค่คนหนึ่งคือปล่อยน้ำ
ใช่ครับ
สองคนคือให้ปุ๋ย
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูสวนนะฮะทุเรียนทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบไร่กันดีกว่าครับว่าสวยงามแค่ไหนไปครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่บอสมาทำอะไรครับเนี่ย
ครับ โอ้ยพี่วิทย์
โอ้ยตายแล้วมาถึงสวนผมเลยนะเนี่ยครับ
นี่เฮียวิทย์นะฮะนี่เฮียวิทย์นะครับที่มาไร่ทั้งหมดเจ็ดสิบไร่ตรงนี้นะครับผมอยากให้เฮียวิทย์โอ้โหตอนนี้เจ็ดสิบไร่นี่คือเริ่มต้นเลยไหมครับผม
ครับ เริ่มต้นครับแปลงนี้เริ่มต้น
นะฮะ โอ้โห
แปลงนี้ทุเรียนประมาณสองปี
สองปี
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งเริ่มแบบว่าใช้ระบบน้ำใหม่ๆเลย
ใช่ครับสตาร์ทตั้งแต่วันแรกก็คือทำระบบน้ำคือทำทุกอย่างปรับปรุงเสร็จก็ลงระบบน้ำก็เริ่มปลูกเต็ม
อ่า จากวันแรกถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
สองปีครับ
สองปีเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่าของเขามันจะพูดกันจริงๆคือน้ำเขาได้เสมอทุกอย่างมัน cleaning ได้ก็คือทุกอย่างเราปล่อยไปกับระบบน้ำได้ทั้งหมด
ครับ
เออมันจะทำงานง่ายประหยัดเวลา
อืม
มันถึงว่าทำงานเสร็จแค่คนเดียวทำงานได้การให้น้ำ
ครับ อื ม
เราไม่ต้องใช้ลูกน้องเยอะพูดกันจริงๆ
นะเฮียก็นอนดูโทรทัศน์เบาๆดูโซเชียลไปแล้วก็ลูกน้องก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันเดียว
ครับ ใช่ครับ
นะฮะมาให้ระบบน้ำเพียงแค่คนเดียวเจ็ดสิบไร่นี่สบายสบาย
สบายสบายครับอันนี้คือวันเขาต้องให้น้ำอยู่ประมาณสามสิบแปลงที่ไกลเห็นไหมครับที่ผมพาพี่ดูใช่ไหมอ่านี่ก็คือการที่ว่าเราเราเราเปิดใจที่จะทำ
ครับผมครับผม ใช่ใช่ครับพี่ อ่าฮะ
อ่าเราจะทำยังไงให้ทุเรียนออกมาเสมอต้นเสมอใกล้เคียงกันทั้งหมดทั้งแปลงเออการบำรุงรักษา
อือฮึ
การการทำให้ต้นเน่ารากเน่าโคนเน่าที่เราปล่อยไปกับระบบน้ำได้อ่าเราต้องเปิดใจรับเขา
ครับ อืมนี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะหลายๆเอ่อชาวเกษตรกรเนี่ยถ้าจะเปิดใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะแต่ถ้ามีตัวอย่างให้เห็นปุ้ง
ครับ
พี่ถามถามนิดนึงครับเฮียวิทย์ไปเห็นตัวอย่างที่ไหนมาไหมครับถือว่ามาตกลงใช้ระบบน้ำของ Infinity
อ่าจริงๆคือเราไม่ได้ดูตรงไหนแต่เราเปิดใจที่จะรับของใหม่ๆที่เข้ามา
อืม
คือของที่เราเข้ามาแล้วว่าเราก็จะมาดูว่าแปลงแรกเป็นยังไงแปลงสองเป็นยังไง
ครับ
อ่าเราก็จะดูว่าเออการจัดการระบบการให้น้ำที่ว่าเคยให้น้ำทั้งวันอยู่ๆมาให้น้ำแค่สองชั่วโมงเสร็จ
อืม
และใช้คนแค่หนึ่งคนคือเปิดระบบน้ำอะเนาะพูดง่ายๆแล้วแค่มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันจะว่าไป
อืม
เออก็เลย
โอ้
ทำงานง่ายขึ้น
โอ้โห
รวดเร็วขึ้นเวลาที่เราเหลืออีกทุกอย่างอะเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ
ติดใจเลยติดใจเลยอ๋อ
ค่อนข้างเพราะว่าประหยัดทุกอย่างด้วยต้นทุนเหมือนจะแพงนะพี่แต่เวลาจริงๆการใช้งานของเขาอะพูดง่ายๆว่าแทนที่เราจะเสียเวลาเสียน้ำมันไปทั้งวันเราเสียน้ำมันมาแค่สองชั่วโมงเสร็จ
ครับ ครับ อืม
ถูกไหมครับอ่าแล้วเราแรงงานที่เราต้องใช้เยอะขึ้นเราก็น้อยลงอีก
ครับ จากเมื่อก่อนกี่ชั่วโมงกว่าจะให้น้ำ
อ่าถ้าเจ็ดสิบไร่อย่างนี้ต้องมีสองวันไหมครับ
สองวันแต่
ถ้าเจ็ดสิบไร่ก็คือหัวปกติทั่วไปผมว่าต้องติดสองวัน
แต่พอเปลี่ยน เปลี่ยนระบบน้ำปุ๊บแค่สองชั่วโมงต่อหนึ่ง
ครั้ง
โอ้โห
หนึ่งไม่ใช่ว่าจะพูดว่าอย่างนั้นนะคือเราเราจัดการเรื่องเวลาลงมาค่อนข้างที่ว่าเวลามันมีค่าเนาะการทำงานของเราก็คือแทนที่ว่าจะเสียเวลาไปสักวันครึ่งถึงสองวันก็เหลือแค่สองชั่วโมงเสร็จ
อ่าอ่า อ๋อ
ประหยัดไฟไหมประหยัดน้ำมันไหมครับ
ประหยัดไฟประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ยังน้ำที่เราจะต้องให้อ๋อ
ใช่ ประหยัดน้ำที่จะต้องให้ ใช่คือเราสามารถใช้น้ำที่เต็มประสิทธิภาพก็คือหมายความว่าอ่าน้ำที่เราให้เนี่ยเรากำหนดได้เลยว่าอ่าเราต้องการน้ำสักวันนี้สามร้อยลิตรเราก็เปิดไปที่ชั่วโมงครึ่งคือสองหัวเนาะ
ครับ อืม
อ่าหัวละร้อยลิตรก็สองชั่วโมง
ครับสองร้อยลิตรต่อต่อหนึ่งชั่วโมง
อ่า ใช่และถ้าเราต้องการน้ำสามร้อยลิตรก็คือให้น้ำชั่วโมงครึ่งไหม
ชั่วโมงครึ่ง
ถูกต้อง
สองร้อยสามร้อยลิตรชั่วโมงครึ่ง
ก็คือวันเว้นวันอ่าเราก็ให้น้ำสองชั่วโมงคือสี่ร้อยลิตรพอคือเว้นกลางอีกวันหนึ่ง
อ่าฮะ อืม
แต่แต่ถ้าเราให้น้ำทุกวันเราโหลดลงมาเลยสี่ห้าสิบนาทีเหลือเฟือ
ครับ
เพราะเขาได้น้ำทุกวันเขาเติมเต็ม
โอ้โห
ความชื้น
นี่แหละครับนี่แหละครับนี่คือการที่ได้ได้วางระบบน้ำแบบถูกวิธีนะฮะแบบทันสมัยด้วยนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนนี้พันธุ์อะไรครับผม
อ้าหมอนทองครับ
หมอนทองนะครับเราไปดูนะฮะกับการให้น้ำนะฮะซึ่งหัวเนี่ยจะวางกับทุเรียนสองปีนี้เป็นอย่างไรและที่สำคัญเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพมุมสูงไปพร้อมๆกันครับ
ครับผมลองดูครับว่าจะใช้ได้ประสิทธิผลได้สวยขนาดไหนลองทั้งพื้นที่เนาะ ลองดูว่าบินโดรนแล้วจะเป็นยังไง
อ่า โอเค
อ่า
ไปครับ
โอเคครับ
สวนโลกทุเรียนเฮียวิทย์เจสิตำบลคลองผูอำเภอคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีจำนวนสิบแปลงเท่ากับสามร้อยกว่าไร่ ห้าพัน ต้นใช้คนงานให้น้ำหนึ่งคนให้ปุ๋ยสองคน
ปรับเป็นระบบน้ำและวงจร อินฟินิตี้อยากให้ เรามีวิศวกรช่างมีขั้นตอน ที่ต้องปรับปรุงชัดเจนมามีประสบการณ์มากกว่าสิบปีเพิ่มประสิทธิภาพการให้น้ำระบบน้ำการเกสประครบวงจรสองพันยี่สิบห้าวิสา อินฟินิตี้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้ได้กับผู้ชุมชน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมระบบน้ำให้สม่ำเสมอ ไม่สับที่ดีจำไว้ ไม่ผู้
ให้น้ำกันแบบเห็นเห็น ให้น้ำกันแบบว่าให้รู้ไปเลยว่าเราให้น้ำด้วยสปริงเกอร์ของ
Infinity Fin แปดครับ
ถูกต้องครับผมนะฮะซึ่งการให้น้ำครั้งนี้นะฮะเพียงให้เวลาสองชั่วโมงเท่านั้นต่อหนึ่งวัน
ครับ
ถูกต้องไหมฮะก็จบแล้วแล้วคนที่ให้น้ำก็เพียงคนเดียวคนให้ปุ๋ยก็เพียงแค่สองคน
ครับ ใช่
โอ้โหผมอยากจะอยากจะถามนะแต่มันมีคำถามเยอะมากผมว่ารายการที่จะให้เรื่องคำถามเนี่ยรายการหนึ่งวันหนึ่งคงไม่หมดผมถามชัดๆเลยเกิดความประทับใจอะไรบ้างหลังจากที่ได้ระบบน้ำของ Infinity
อ่าถ้าจริงๆก็คือเราได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
อ่าการที่ว่าต้นไม้เราเสมอหมดทุกอย่างมันคือคือการทำงานที่ว่าค่อนข้างประหยัดทั้งน้ำมันเวลาค่าไฟแรงงาน
ครับ
ค่อนข้างที่ว่าถ้าคนได้ลองทำแล้วใช่
อันนี้ประทับใจ อืม
เราง่ายสำหรับเวลาที่เราบริหารออกไปคือค่อนข้างแบบคนเราจะมีเวลาสักกี่ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าเราใช้เวลาให้น้อยที่สุดในงานงานหนึ่ง
อือฮึ
อ่าที่ออกมาค่อนข้างจะเต็มระบบถูกไหมครับ
อ่าอืมน่า
อ่า
นี่นะครับเนี่ยฮะนี่คือคือการประทับใจที่แบบว่าทั้งประหยัดนะเจ้าของด้วยแล้วก็ประหยัดลูกน้องอีกด้วยนะลูกน้องพอพอมาเปิดน้ำปุ๊บอ่ะไปไหนก็ไปไปตัดปะไปไปไปดูกิ่งไปดูอ่าทีมงานต่ออีกทีได้เลยไม่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ อ่าครับ
ปรับเป็น
ใช่ครับ
นะฮะ
ระบบน้ำและวงจรอินฟินิตี้
ท่านใดมีสวนทุเรียนอยากลดต้นทุนน้ำมันน้ำไฟฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามพลาด
ต้องปรับปรุงชัดเจนมามีประสบการณ์มากกว่าสิบปีเพิ่มประสิทธิภาพการให้น้ำระบบน้ำการเกสประครบวงจรสองพันยี่สิบห้าวิสา
ของเฮียวิทย์เนี่ยทำให้เกิดการประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดไฟ
ครับผมใช่
ประหยัดคนงาน
ทุกอย่างครับคือถ้าเรามาเปิดใจรับสักนิดเดียวทุกอย่างจะค่อนข้างจะดีอะครับถ้าพูดกันจริงๆจะบอกว่าเต็มร้อยมันก็คงจะขาดหน่อยๆก็แค่ยังไม่ได้ลอง
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
อ่าใช่ไหมครับ
อ่าอ่าแต่ว่าไม่ไม่มีใครแบบเป็นตัวอย่างให้เฮียเห็นเปล่าแล้วเฮียไปทำตาม
ไม่มีครับผมผมมองดูและ search ใน YouTube ดูเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่ Infinity เคยทำมา
ครับ
เราก็ดูว่าเออการการวางระบบน้ำอย่างนี้จะเป็นยังไงเราก็เปิดใจรับพอเปิดใจรับได้เราก็ให้มาทำงานโรงงานของเราแปลงแรกก็คือเออโอเคเนาะของ
อ่า
test แปลงเก่าก่อนแต่สรุปแล้วว่าโอเคมันใช้งานข้างๆได้ดีเคยเราเคยจ่ายค่าไฟเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณเอ้ยหมื่นสองก็เหลือประมาณหกเจ็ดพัน
ครับ เหลือ โอ้โหลดเกือบห้าสิบ
มันหายไปประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าถึงนะครับเพราะว่าถึงคือแปลงแรกที่ผมทำขึ้นไป
โอ้โห อืม
คือเราก็ไม่มั่นใจอะไรเท่าไหร่หรอกครับจริงๆแล้วเราก็โอเคลองดูสักแปลงหนึ่งนะว่าในโซนเนี้ยอ่าจากอ่าให้น้ำทั้งหมดสามแปลงในเวลาสองวันอ่าเรามาเหลือมาเหลือแค่ไม่เกิน สองสาม ชั่วโมงเสร็จอย่างเงี้ยก็คือเราก็ให้เขาทดลองเลยหนึ่งแปลงผมเป็นคนที่ชอบต้องลองแล้วก็อยากต้องทำเลยผมเป็นคนที่ว่า
แล้วไม่ไม่ไม่ได้ตามใครเลย
ไม่ครับไม่ไม่ไม่มี
คือใช้ใจเปิดเต็มที่เลย
ใช่ก็คือเขาโอเคคุยติดต่อกันมาว่าเออโอเคนะทำอย่างนี้อย่างนี้อ่ะงั้นแปลงหลักแปลงใหญ่ๆอย่างแปลงแปดสิบไร่ที่ผมมีอีกแปลงที่ตกลูกแล้วนั่นก็คือเขามาทำตั้งแต่ครั้งแรกแต่ผม
อ่า
test งานของผมก็คือแปลงที่ให้มาปรับปรุงก่อน
อืม่เนี่ยแหละ
อา อ่าโอเคดูระบบน้ำที่ต้นใหญ่ระดับสามปีห้าปีเจ็ดปีอ่าน้ำจะอยู่ในระบบ rate ที่ว่าไหมมีปัญหาอะไรไหมผมคือผมสามารถคือเปลี่ยนกลับมาเป็นหัวเดิมได้
อ่า
แต่พอเราทำลงไปแล้วค่อนข้างครับค่อนข้างที่เราเออสบายประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปเยอะค่อนข้างสูง
อืม อืมให้คะแนน A B C
ถ้าจริงๆก็คือน่าจะเต็มร้อยได้นะครับถ้า
A เลย
ครับ
อย่า A บวกนะ
เพราะว่า A บวกไม่ดีแหละครับเพราะว่า A เนี่ยก็คือการทำงานถ้าเราเปิดแล้วเราโอเคว่าเราลองศึกษาดูว่าโอเคสักล็อกหนึ่งแปลงหนึ่งเราไม่ต้องเยอะ
อ่า ครับ
เราไม่ต้องคิดเยอะอ่าถ้าเราอยากจะ test อะไรแต่เราต้อง test ให้เป็นความแบบตั้งใจทำตั้งใจ test จริงถูกไหมครับว่าเรามีที่อยู่ประมาณสักแปดสิบไร่เรา
อืม
test สักยี่สิบไร่ก็ได้โอเคเวลาเป็นยังไงผลผลิตเป็นยังไง
อืม อืมและก็ตอบโจทย์
ถูกไหมครับ ใช่
สุดๆเลย
และเราต้องศึกษาเองด้วยว่าอ่าเราให้น้ำอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงอ่าคุณภาพของจะมาได้ไหมระบบอ่าต้นเน่าโคนเน่าที่เราปรับปรุงลงไปเนี่ยคือแทนที่เราต้องมานั่งทำทุกต้นเราเปิดไปกับระบบน้ำทั้งหมด
อ่า ครับ อือฮึ
อ่าระบบพอยทิวที่เราปล่อยไปกับระบบน้ำระบบชีวพันธุ์
ครับ
ไม่ว่าเจนแบ็กไม่ว่าไซโคโดมาอะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้กันอ่าเราก็ปล่อยไปกับระบบน้ำต้นมันจะสมบูรณ์คือมันใช้ระยะเวลาแต่เพียงแต่ว่ามันได้ผล
อืม อืมและทำงานด้วยกันไง
ใช่
มันทำงานพร้อมกันนะแล้วมันประหยัดกันได้เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกอย่างพร้อม ปรับปรุงระบบดินคือใช้ฮิวมิกแต่เราฮิวมิกแทนที่จะใช้คนไปใช้ถังไปฉีดไปหว่านเราไปกับระบบน้ำทั้งหมด
ครับ ครับ
มันเลยประหยัดเวลาทุกอย่างที่ในการที่เราจัดการระบบทางดิน
อืม
คือช่วยได้คือปรับปรุงดินให้มาเป็นกลางเนี่ยเราต้องใช้ฮิวมิกใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละเราก็ปล่อยกับระบบน้ำ
อ่า และ
ความแตกต่าง
และนี่คือความประทับใจนะของเฮียวิทย์นะซึ่งเป็นลงเฮียวิทย์เจสินะครับที่
ครับ ให้น้ำคนเดียว
ให้น้ำคนเดียว
แล้วใส่ปุ๋ยสองคน
ใส่ปุ๋ยสองคน
ใส่ชีวภัณฑ์แค่สองคนทุกอย่างคือในทีเดียวจบ
ชีวพันธุ์ก็ให้สองคนด้วย
ทุกอย่างครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเฮียวิทย์นะครับได้สรุปกับการใช้ระบบน้ำของนะ Infinity ได้นะฮะต้องมาถามนะวิศวะเลยนะครับนะฮะคือคุณหลุยทำอย่างไรให้เขาเชื่อและตกลงทำระบบน้ำสมัยใหม่ของเราครับ
เราครับมั่นใจในเชิงวิศวกรรมชลประทานและการจัดการน้ำการออกแบบน้ำเนี่ยอัตราการซึมลงดินโครงสร้างดินเนี่ยครับเรามั่นใจแต่สิ่งที่เรายังไม่เป็นเราต้องยอมรับหมายถึงว่าสรีระของทุเรียนเราไม่เป็นเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเช็คความชื้นในดินความชื้นในอากาศแล้วก็สรีระสรีระเนี่ยเราต้องได้ความรู้จากเฮียเฮียทำทุเรียนมาตั้งแต่อายุไม่ถึงยี่สิบ
ครับ อืม สิบแปด
อ่า
ฮะ
แล้วมีทุเรียนถึงสี่สิบปีไอ้สรีระทุเรียนวิธีการให้น้ำเราก็ต้องถามจากเฮียว่ามันตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์แล้วเราก็ปรับเชิงวิศวกรรมให้มันมาเข้ากับเกษตรกรรมเข้ากับสรีระจนมันเกิดประสิทธิภาพ
ครับ อืม
อืมแล้วก็เราก็ใช้การ fertigation หรือ fertigate คือการให้ทางน้ำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วแต่จะเอามาทำยังไงให้มันง่ายแล้วให้มันได้ผลกับเจ้าของสวน
อืม
ซึ่งเรา test และทดสอบแล้วห้าปีมันได้ผลแล้วมันได้จริง
ได้จริงนะและจริงจนที่รู้สึกว่าให้ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะความสูงจะเท่าไหร่เราไม่สนเราให้ความเสมอถึงน้ำให้ความสม่ำเสมอถึงต้นผลิตนะถึงผลผลิตและนะต้นทุนอย่างสม่ำเสมอนะฮะอยากให้นะเฮียวิทย์ฝากบอกท่านผู้ชมหลายๆท่านนิดนึงนะในคลองภูของเราตอนนี้ในอำเภอเขาคิชกูฏตำบลคลองภูนี้จังหวัดจันทบุรีว่าถ้าใช้ระบบน้ำนี้จะเกิดผลมากน้อยเพียงใดและอยากให้มาติดต่อกับเราตอนนี้เลยได้ไหมอ่ะ
ครับ
อ๋อก็นั่นแหละครับต้องเปิดใจครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าทุกคนต้องสำคัญมากคือว่าจะมีการเรียนรู้ขึ้นมาใหม่คือวัฒนธรรมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีการเรียนรู้เขาต้องเปิดใจมาหาเราก่อนอ่าเราแนะนำได้คือทุกอย่างคือขอให้เขาอ่าอาจจะโทรมาถามว่าเออมันเป็นอย่างนี้งี้ใบเป็นอย่างนี้เราสามารถทำได้กำหนดให้ได้
อ่า สำคัญ อ่า ครับ ให้ให้คนแถวนี้โทรหาเฮียได้ไหม
ได้ครับได้ทั้งหมดครับ
ได้นะ
มีมี
อ่า
มีเจ้าของสวนที่ปรับปรุงที่แกลงเป็นมือใหม่เลยทำทุเรียนสองปีผมก็ปรับปรุงเป็นระบบน้ำฟรีผมก็ให้สอบถามเฮีย
ครับ อ่า
โทรมาถามเป็นช่วงๆปีนี้สำเร็จ
อืม อืม
สำเร็จ
อยู่ข้างบ้าน
อยู่อันนี้อยู่แกลงเลยอยู่ระยองด้วย
อยู่แกลงด้วยโอ
โทรมาถามอย่างเดียวไม่ต้องไปดูด้วยโทรมาถามอย่างเดียวครับ
้ ครับโอ้และแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีต่อไป
คือ คือเรา เรามีคำปรึกษาให้ได้เพราะเรามีประสบการณ์ที่การทำทุเรียนมาค่อนข้างก็จะยาวนานนะเนาะก็คือแล้วเราเป็นคนที่ใส่ใจในระบบของทุเรียนต้นไม้ทุกต้นที่ที่เขาออกมาจะให้ออกลูกยังไงให้เขาโอเคใบยังไงจะทำยังไงคือเราสามารถแก้ไขให้ได้
อ่าฮะ ครับ อืมนี่ฮะคือมันตอบโจทย์นะพอตอบโจทย์ปุ๊บเนี่ยนะทางของอ่าทางวิศวะคุณหลุยเนี่ยนะก็จะทำการนะให้กับทุกทุกท่านทั้งประเทศนะครับว่าจะสูงหรือจะต่ำแค่ไหนสามารถไปได้หมดนะฮะเกิดความประทับใจอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะระบบนะฮะซึ่งเป็นระบบเกษตรหรือระบบน้ำเกษตรแบบทันสมัยซึ่งเป็นของ Infinity เนี่ยผมต้องขอฝากไว้เลยนะครับว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักดีและหลายๆคนรู้จักดียิ่งกว่าไม่รู้จักอีกก็ยังมีนะฮะวันนี้ผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับแล้วก็ เฮียวิทย์นะเฮียวิทย์แล้วก็คุณหลุยนะซึ่งเป็นวิศวะเกี่ยวกับระบบน้ำโดยตรงนะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเวลาน้อยมากผมอยากจะให้ทุกท่านติดตามนะฮะว่าเราจะไปกันที่ไหนตอนนี้มีแผนที่สุราษฎร์ด้วย
ครับผม ได้เลยครับ
นะมีสุราษฎร์นะฮะและยังมีอีกหลายจังหวัดที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมนะได้รับได้รู้ได้เห็นนะฮะจะเลยฮะแบบรีวิวแบบสดๆวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเฮียวิทย์
ยินดีครับ
ครับผม
มากๆเลยครับนะขอบคุณนะฮะกับคุณหลุยมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องจ๊กมกทีวีของเราผมเฮียบอมจ๊กมกขอการันตีในพื้นที่ที่ผมไปนะฮะในประเทศนี้จะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกมากมายกับระบบน้ำเกษตรครบวงจร Infinity ทำให้ลดต้นทุนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจอกันครับ
ปรับเป็นระบบน้ำครบวงจร อินฟินิตี้ อยากให้ เรามีวิศวกรช่างมีขั้นตอน ที่ต้องปรับปรุงชัดเจนมามีประสบการณ์มากกว่าสิบปีเพิ่มประสิทธิภาพ
แล้วพบกันใหม่กับระบบน้ำครบวงจร Infinity ที่ช่องจ๊กมกทีวีเท่านั้น
สิบห้าเมษา ลืมกดติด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 แล้วก็กดถูกใจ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 